สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะ ชื่อณัฐนันท์โลวิทยาธรรมค่ะชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ
เรียนอยู่ที่
เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสหศิลป์การแสดงค่ะ
เอ๊ะการแสดงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับการแสดงโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โหชอบการแสดง
ใช่ค่ะ
ทำไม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 
เพราะว่าชอบเวลาได้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็แบบเวลาเราดูละครที่เราชอบแล้วเราไปดูเบื้องหลังในการทำงานแล้วมันสนุกมากก็เลยอยากลองค่ะ
แล้วทำไมดูพ่อแล้วขำ
เพราะว่าพ่อตลกค่ะ
พ่อเล่นลูกใครลูกใครดิลูกใคร
ลูกเมืองชัยค่ะ
<laughs>
นักมวย
สโลแกนพ่อว่าไงนะ
ขวาตายซ้ายสลบค่ะ
ตอนนี้ใช้สโลแกนว่าอะไร
ตอนนี้ใจถึงพึ่งได้ค่ะ
<laughs> วันนี้มาร้องเพลง
ค่ะ
ไหนลองโชว์ลูกคอดิ <laughs> สักเพลง
ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ประมาณนี้ค่ะ
ได้ยินไหมไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้เอาใหม่สิ
ไม่ได้ยินโอเค ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้
หนังเรื่องนี้สิ่งเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ได้ดูครั้งแรกตอนกี่ขวบ
น่าจะประมาณ6 หรือ 7ค่ะไม่แน่ใจ
ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง
ใช่ดูรู้ว่าคือจำความได้ก็รู้ว่าดูมาตลอดแบบดูวนซ้ำๆหลายๆรอบอยู่เหมือนกัน
มันเป็นยังเด็กอยู่จะเข้าใจว่าความรักคืออะไร
ก็ตอนแรกดูเพราะชอบนักแสดงค่ะพอโตมาก็เริ่มแบบอินกับเนื้อเรื่อง
เคยเป็นยังไงไหมชีวิตเราเคยแอบหลงรักรุ่นพี่ไหม
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
ไม่เป็นไรพ่อไม่ว่าพ่อไม่ว่า
ไม่เคยค่ะ
<laughs> ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่มีรุ่นพี่หนู
ไม่มีใครเลย
ไม่มีค่ะ
แล้วมีใครมาแอบหลงรักอะไรไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเขาไม่น่าจะกล้าบอกกลัวพ่อ
<laughs> กลัวพ่อต่อย
ใช่ค่ะ
<laughs> มีไหมแบบผู้ชายมาคุยปุ๊บพอรู้ว่าเราลูกเป็นพ่อเป็นนักมวยหนีไหม
ไม่น่ามีนะคะ
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาสนิทกับเราอะไรอย่างนี้เขาก็คุยกับเราเพราะเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้
อ่า พ่อเป็นใครไม่สนใจไม่ว่ากัน
ใช่เป็นเพื่อนกัน
<laughs> ขอคะแนนขอคะแนนขอคะแนน
ขอเต็มร้อยเลย เราต้องเอาให้ได้เยอะไว้ก่อนเราต้องมั่นใจ
<laughs> อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยชอบเพลงนี้อ่ะ ทำไมรู้จักค่ะ
โทษนะอ่ะโทษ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 อ่ะเกือบ perfect แล้วนิดนึง
ทำไมรู้จักเพลงนี้
เรากำลัง pronounce สระอูใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่หนูกำลังพูดเป็นดิว
อ๋อ
ดูดูอูอูอูเลยเรียวอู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 
อืม ดู
ใช่ นะคะขออีกครั้งลูกมา
ทำไมรู้จักเพลงนี้อ่ะ มันเก่ามากเลยนะ
แม่ มันชอบ
ใช่
อุ้ยเพราะอะ
อ่าฮะ ใช่ pronounce ชัดๆเลย
Understand everything I
ว้าว
say. You turn away from me.
อืม
'Cause I spent half my life out there.
ผลักมาอีกนั่นหน่อยผลักมาอีกไม่ต้องกลัวเจ็บ
You wouldn't disagree. You see me,
ว้า
you see, do you like me?
ว
หนูชอบมาก เลย
Do you like
ชอบ
เพลงชอบมากเลย
me? Standing there, you know this.
เปิด
โอ้
You know, do you see me?
หนูชอบเพลงนี้
Do you see me? Does anyone care?
ยอดเลยยอดเลย ร้องให้คุณได้ยินนะให้คุณได้ยินให้คุณได้ยินอืม
ดังๆเลย
On happiness, whereas I was young, we didn't give a damn, and we were it.
ว้า ว
'Cause we like our father,
ทีนี้ครูอยากให้หนู ขยับตัวนี้ขึ้นอีก
if we can.
ใช่มากกว่านี้
My mother, she hold me, she hold me, said I there. My father, he like me,
Oh my god
oh, he like me.
ดีเนาะ
Does anyone care?
ดูดูดู ดูดูดู โอ้จังเลย
Understand when I become. It wasn't my design, but people everywhere think I'm better than I am. But I miss you,
ดังขึ้นอีก
โอ้ดีมากเลยอะ
I miss you. I like it, 'cause I like it. When I was out there,
อือหือ
you know this, you know you were taught by me, you did not cry. Does anyone care? Do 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 do
โหดีมาก
do do do.
โอ้ ไอ้ยา ผมว่าเรามีมินิคอนเสิร์ต ยอดเลยอ่ะใครจะลองคนต่อไปครับใครจะลองใครจะลองอ่ะ
ดีอ่ะ ทำไมรู้จักเพลงนี้อ่ะแม่เหรอ
แม่ชอบ
ว่าแล้วคุณแม่ค่ะ
อ่ะหนูใช่ไหมหนูอยากลองใช่ไหมมา
มา หนูชอบเพลงนี้มาก
ขอยืมกีตาร์ได้ไหมครับ
หนูเล่นหนูร้องเพลงนี้บ่อยมาก
หนูยืมกีตาร์
คุยกับฝ่าย
อ่ะ
จีอ่ะพี่ชอบเพลงนี้
หนู ต้องไปถ่ายงานกลุ่ม
โอเค
ซ้อมนานไหมเพลงนี้
ค่ะ
ซ้อมนานไหม
ก็ จริงๆเคยร้องมาอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่งซ้อมจริงจังกับกีตาร์คือเมื่อคืนค่ะ
ได้ครับตุ๊กอยากพูดอะไรอยากบอกอะไรน้องๆ